สวัสดีค่ะ ก็พรุ่งนี้สอบคณิตพื้นฐานคณิตเพิ่มเติมเนาะแม่ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ยากมากให้ดูสิ่งที่แม่ทบทวนไปให้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ถือว่ามาทบทวนให้อีกรอบนึงแล้วกันดูก่อนนอนเนาะอย่างเช่นตัวแรกนะคะ เรื่องเอกนามพหุนามเนี่ยเราจะต้องรู้จักดีกรี ดีกรีคืออะไร แล้วก็รู้จักสัมประสิทธิ์ ดีกรีกับสัมประสิทธิ์อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าแม่มีนะ 3x y กำลัง2 z นะคะ ลบกับ c x y กำลัง2 z ตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ เราจะรวมกันได้ก็จะได้เป็น อันนี้ได้อะไรลูกลบ1 x y กำลัง2 z ตัวเนี้ยค่ะ พอรวมกันปุ๊บจะได้เป็นเอกนาม ตัวเนี้ยบอกได้ทั้งดีกรีและสัมประสิทธิ์นะคะ อันเนี้ยเอกนามดีกรี ดีกรีคือผลบวกของเลขชี้กำลังนะคะ ผลบวกของเลขชี้กำลัง ในเนี้ยก็จะเป็น1 1บวกกันได้4ดีกรี4นะคะ สัมประสิทธิ์สปสแล้วกัน สัมประสิทธิ์ก็คือจะได้อะไรลูก สัมประสิทธิ์จะได้ลบ1ถ้าเป็นเอกนามบอกสัมประสิทธิ์ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น 3x y กำลัง2 z ลบนะคะ 5x y z ตัวนี้ไม่ใช่เอกนามคล้ายรวมกันไม่ได้ บอกได้เฉพาะอันนี้เรียกว่าพหุนามนะคะ เราจะบอกได้เฉพาะดีกรี ดีกรีของพหุนามคือนะคะ ให้เอาดีกรีของเอกนามในชุดนั้น ที่ฟังดีๆนะคะ ดีกรีของเอกนามในชุดนั้นที่มันมีดีกรีมากสุด อย่างอันเนี้ย1 1 1 1 1ใส่เลยนะคะ ตัวเนี้ยดีกรีดีกรีอะไร ดีกรี4ตัวเนี้ยดีกรีดีกรีอะไรคะ ดีกรี3ตอบว่านะคะ ตอบว่าดีกรี4โอเคไหมดีกรี4นะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะ ส่วนที่เราจำเป็นจะต้องรู้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องบวกลบ เอกนาม หรือพหุนามอะไร ใดๆก็ตาม นะคะ อันนี้ถือว่า ทบทวนให้แล้วเนาะ อันนี้เป็นดีกรีกับสัมประสิทธิ์หวังว่าคงจะช่วยเราได้นะคะ ต่อไปเรามาดู การ บวกลบ บวกลบเนี่ยแน่นอนเราจะเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อนะคะก็ต่อเมื่อมันเป็นเอกนามที่คล้ายกันเท่านั้น สมมุตินะคะสมมุติว่าแม่มี x กำลัง3บวกกับ4นะคะ ลบกับลบ 2x กำลัง2แล้วก็บวก 5x กำลัง3ตัวเนี้ยเราก็จะดูว่าอะไรที่มันรวมกันได้อะไรบ้างรวมกันได้ x กำลัง3กับ 5x กำลัง3มารวมกันได้นอกนั้นไม่ได้เลย หนูก็ตอบเลยค่ะเท่ากับ 6x กำลัง3อันนี้ข้างหน้ามีเลข1 6x กำลัง3นะคะ ลบลบเป็นบวกเห็นนะ 6x กำลัง3บวกกับ 2x กำลัง2แล้วก็บวก4ตอบและ อันนี้ดูเครื่องหมายดีๆนะคะดูเครื่องหมายดีๆ หรือถ้ามีความซับซ้อนมากกว่านั้นอันนี้ตัวอย่างที่1แล้วกัน ตัวอย่างที่2ถ้าเกิดสมมติว่าแม่มี 4x นะคะกำลัง2บวกด้วย 3x ลบ1นะคะ ลบกับ2คูณ x บวก1ทำยังไง อันนี้คูณกระจายเข้าไปก่อน คูณกระจายเข้าไปค่ะ เราก็จะได้ว่าอันนี้เปิดวงเล็บหน้าวงเล็บเป็นบวกเปิดวงเล็บได้ 4x กำลัง2บวก 3x ลบ1นะคะ ลบด้วย 2x บวก2ตัวนี้ทำไงอีก เอาลบคูณกระจายเข้าค่ะก่อนเปิดวงเล็บ ได้เป็น 4x กำลัง2บวกกับ 3x ลบ1ลบ 2x บวก2อะไรเป็นเอกนามที่คล้ายกันบ้างคะ นี่ค่ะกันนี่ค่ะรวมกันได้ แล้วก็นี่ค่ะกันนี่ค่ะรวมกันได้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 4x กำลัง2บวกกับ 1x เนาะบวก3ลบ2ได้บวก1นะคะแล้วก็ บวก1เป็นคำตอบอันนี้ก็ดูเครื่องหมายดีๆแล้วกัน นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นการหาผลบวกผลลบนะคะของพหุนาม เนาะทีนี้อันนี้เนี่ย ความยากอยู่ที่ว่าบวกลบคูณหาร ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเอกนามเอกเอกนามก็ไม่อะไรพหุนามกับพหุนามก็อาจจะต้องดูดีๆนิดหนึ่ง นะคะอ่ะเรามาดูอย่างเช่นเรามาดูถ้าบวกลบก็ปกติพอมาดูคูณหาร การคูณกับการหาร การคูณและการหารเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่า อันแรกนะคะเป็น x บวก x กำลังสองคูณกับ 2x ตัวนี้เรียกเอกนามคูณพหุนามหนูก็สามารถคูณกระจายเข้าไปได้เลย ได้เป็น 2x กำลังสองบวกกับ 2x กำลังสามหรืออาจจะต่อเป็น 2x กำลังสามบวก 2x กำลังสองเรียงดีกรีให้ก็ได้นะคะหรือต่อไปข้อ2เป็นพหุนามคูณพหุนาม x บวก5คูณกับ 3x ลบ1ตัวนี้นะคะหนูก็ต้องคูณกระจายเข้าไปให้ครบทุกพจน์สีชมพูก่อนนะคะสีชมพูได้ 3x กำลังสอง x คูณลบ1ได้ลบ x ต่อไปสีเขียวค่ะ นี่นะคะ5คูณ 3x ได้บวก 15x 5คูณลบ1ได้ลบ5โอเคนะแล้วก็ตัวไหนเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะตรงนี้รวมกันได้ 3x กำลังสองบวก 14x ลบ5โอเคนะคะต่อไป ข้อ3อันนี้เป็นการคูณที่เริ่มเยอะขึ้น 2x กำลังสองบวก 5x บวก1คูณกับ x ลบ1อันนี้ก็ต้องคูณกระจายให้ครบทุกตัวเหมือนกันค่ะอันนี้แม่จะเอาจากข้างหลังคูณเข้าไปเนาะจะได้ดูง่ายๆตัวนี้ x คูณ 2x กำลังสอง นะคะ สีเขียวเป็นสีเขียวนะคะ ได้เป็น 2x กำลังสาม x คูณบวก5ได้บวก 5x กำลังสอง x คูณบวก1ได้บวก x นะคะต่อไปสีส้ม คูณกระจายครบทุกตัว ลบ1คูณ 2x กำลังสองได้ลบ 2x กำลังสองลบ1คูณลบ5ได้ลบ 5x ลบ1คูณบวก1ได้ลบ1รวมกันค่ะ ตัวนี้บังเอิญว่าเป็นยังไงกันเท่ากันออกไม่เท่ากันคนละกำลังนี่เห็นไหมดูดีๆแม่งตาลายเลย ได้ 2x เปลี่ยนสี 2x กำลัง3ตัวนี้ค่ะตัวเดียวกันจริงๆตัวนี้แหละ ก็จะได้เป็น บวก 3x กำลัง2นะคะบวก1ลบ5ได้ลบ 4x แล้วก็ลบ1อันนี้เป็นการคูณ ต่อไปการหาร ถ้าเป็นการหารปกติ การหาร การหารจะเริ่มด้วยเอกนามหารด้วยเอกนาม ถ้าเป็นเอกนามหาร เอกนาม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะคะอย่างเช่น 4x y กำลัง 2z หารด้วย 2x y ตัวนี้ตัวเลขตัดตัวเลข ตัวแปรตัดตัวแปร ตอบ อันนี้หารด้วย2เนาะ2 y z โอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นพหุนามหารพหุนาม พหุนามหารพหุนามนะคะ เมื่อกี้4เนาะข้อ5สมมุติว่าเป็น 2x กำลัง2บวก1บวก 3x บวก1หารด้วย นะคะ x ลบ1ตัวนี้เราจะทำหารยาวก็ได้ แต่นาน แม่เสนอ หารสังเคราะห์ค่ะ จริงๆสอนไปหมดแล้วทั้งหารยาวหารสังเคราะห์ทฤษฎีเศษเหลือสอนไปหมดแล้วนะคะไปย้อนดูคลิปได้ในช่อง YouTube หารสังเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เราจะเอามาใช้คือ เราจะเน้น ที่สปส สัมประสิทธิ์ ของพหุนาม โอเคนะคะสัมประสิทธิ์ของพหุนามคืออะไรคือเลขที่อยู่หน้า ตัวแปรเนี่ย เราก็จะได้ว่าตัวที่เรามาตั้งนะคะ ได้2บวก3แล้วก็1บวก2บวก3แล้วก็1หารด้วย หารด้วยนะคะ ตัวหารของเราคือตัวนี้ x ลบ1ให้เอาตัวหารมาเท่ากับ0ได้ x เท่ากับ1แล้วเอา1มาเป็นตัวหาร ต่อไปนี้ดูดีๆนะคะ ตัวแรกเป็นอะไรก็ตามดึงลงมาค่ะ ดึงลงเสร็จแล้ว1คูณ2ใส่ตรงนี้ค่ะ ได้2บวกกันนะคะได้5 1คูณ5ใส่ตรงนี้ค่ะ ได้5บวกกันค่ะ ได้6ตัวสุดท้าย สีอะไรดีสีม่วงแล้วกัน เราจะเรียกว่าเศษเป็นเศษเสมอ พอกำลังสองโดนหารด้วยกำลังหนึ่งตอบ ผลลัพธ์คือตรงนี้ค่ะ2เป็นบวกนะจากกำลังสองเหลือกำลังหนึ่ง x บวก5เศษค่ะ เศษ6หรือหนูทำหารยาวก็ได้ค่ะ 2x กำลังสองบวก 3x บวก1จริงแม่ไม่ค่อยอยากทำเลยถ้าเป็นแม่แม่ก็ หารสั้น แม่ก็จะได้ว่าหารด้วย x ลบ1x คูณอะไรได้ x กำลังสอง2x กำลังสองก็คูณ 2x ค่ะ 2x คูณกลับเข้ามา 2x คูณ x ได้ 2x กำลังสอง 2x คูณลบ1ได้ลบ 2x ขีดเส้นลบกันค่ะอันนี้ลบกันนะคะขีดเส้นลบกัน ข้างหน้าลบกันได้0ตรงนี้ 3x ลบด้วยลบ2ลบลบเป็นบวกค่ะได้ 6x ได้ 5x กลางคืนแล้วดึกแล้วสมองไปนะคะ สังเกตเห็นดีไหม5แล้วนะได้ 5x ดึงค่ะ ดึงบวก1ลงมาค่ะ ได้เป็นบวก1 x คูณอะไรได้ใกล้เคียง 5x หรือเท่ากับเอาเท่ากับเลย ก็ได้บวก5ก็เอาบวก5คูณกระจายเข้าไปอีก5คูณ x ได้ 5x 5คูณลบ1ได้ลบ5ขีดเส้นลบกันค่ะ ข้างหน้าหายไปลบลบเป็นบวก1บวก5ได้6ค่ะ อันนี้เรียกว่าเศษค่ะเจออะไรคะ นี่ค่ะผลลัพธ์ เท่ากัน เศษ เท่ากันวิธีไหนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไปทบทวนดีๆโอเคนะคะต่อไปเป็นเรื่องเศษส่วนพหุนาม เศษส่วนพหุนามเนี่ยถ้าเกิดเป็นการบวกลบกันเอาง่ายๆก่อนว่าในใบงานของแม่นะคะเศษส่วนพหุนามเนี่ยจะเน้นเรื่องการดึงตัวร่วมเนาะเน้นเรื่องการดึงตัวร่วมเช่นนะคะ แม่มี 4x กำลังสองบวกด้วย 2x ดึงตัวร่วมออกมา ได้ดึง 2x ออกมา ได้เป็น 2x บวก1อีกครั้งนะคะ 3x y กำลัง 2z ลบ x y z ตัวร่วมคืออะไรคะ คือ x y z ดึงออกมาจากก้อนแรกเหลือ 3y นะคะเราดึง x y z ออก ลบกับหมดเลยค่ะ ลบ1อยากรู้ว่าถูกไหม ง่ายค่ะ คูณกระจายเข้าไปดูค่ะ 2x คูณ 2x ได้ 4x กำลัง2 2x คูณบวก1ได้บวก 2x ก้อนนี้ก็เหมือนกันค่ะ หนูก็คูณกระจายเข้าไปค่ะ ได้เท่าเดิม อ่ะ มาเริ่มเศษส่วนพหุนามข้อ1ถ้าเกิดเป็น 3x ส่วนด้วย2บวกกับ 4x ส่วน 5ไม่ใช่ว่า 3x บวก 4x บวกได้ค่ะผิดเศษส่วนต้องดูตัวส่วนค่ะ หนูจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือส่วนด้วย10โดยการคูณ อันนี้คูณอะไรคะ คูณ5ทั้งเศษและส่วน อันนี้คูณอะไรคะ คูณ2ทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เป็น 15x บวกกับ 8x โอเค ส่วน 10 ได้เป็น 23x ส่วน 10 ได้ค่ะ นี่ถูกค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าข้อ2 อันนี้ยังแบบง่ายๆเนาะนี้ยังง่ายๆ บวกลบในส่วนของที่เขาแบบสามารถทำได้ นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นบวกลบที่ตัวส่วนต้องเริ่มดึงตัวร่วม อย่างเช่น 2x บวก3ส่วนด้วยนะ ส่วนด้วย 9x บวก6ลบกับ นะคะ x บวก2ส่วนด้วย 6x บวก4ตัวนี้ค่ะ ดึงตัวร่วมไอ้ 2x บวก3ดึงตัวร่วมไม่ได้ แต่ 9x บวก6ดึงได้ค่ะ ก็ดึง3ออกมา3 3เป็น9 3 2ได้6นี่นะคะ ลบกับx บวก2ส่วนด้วยดึงตัวร่วมค่ะ ดึง2ออกมาค่ะ2 3ได้6 2 2เป็น4โอเค ตัวที่เหมือนกันนะคะ คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเหลือตัวที่จะต้องทำให้ มันเท่ากัน คือตัวไม่เหมือนกันคือนี่ คอรนอของ2กับ3ค่ะ ได้6หาร ส่วนของเราควรจะเป็น6คูณ 3x บวก2ตัวเหมือนกันดึงมาตัวเดียว แสดงว่าอันเนี้ยต้องทำเป็น6ก็คือคูณอะไรลูก คูณ2ทั้งเศษและส่วน อันเนี้ยต้องทำให้เป็น6คูณ3ทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้ว่าคูณกระจายเข้าไปได้เลยค่ะ 4x บวก 6 อันนี้มีลบอยู่ข้างหน้านะคะ ลบ3คูณ x ได้ 3x ลบนะคะ ลบคูณบวกได้ลบ3 2เป็น 6 เนี่ยค่ะ เราก็จะเท่ากับ รวมกันค่ะ4ลบ3เหลือ x ค่ะ ลบ6บวก6ได้0ค่ะ ส่วนด้วย6คูณกับ 3x บวก2หรือจะคูณกระจายเข้าไปก็ได้ค่ะ ดูช้อยแล้วกันก็จะตอบ นะคะ อันนี้คือการบวกลบ ส่วนคูณหาร นี้ไม่ยากเท่าไหร่หรอก การคูณหารเศษส่วนพหุนามอย่างเช่น นะคะ แม่มี 2x บวก2นะคะ ส่วนด้วย x ลบ1หาร นะคะ x ลบ1กำลัง2อันข้างบนเป็น x บวก1ได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นการหาร อันดับแรกเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าเหมือนเดิม แต่อันนี้ดึงตัวร่วมได้ดึง2ออกมา เหลือ x บวก1ส่วนด้วย x ลบ1เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ x ลบ1กำลัง2คือมี x ลบ1 2วงเล็บค่ะ ส่วนด้วย x บวก1ทำไงได้ โอ้ ตัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เหลืออะไร ข้างบนเหลือ2คูณ x ลบ1ส่วนด้วยหมดแล้วค่ะ ตอบ คูณกระจายเข้าไปค่ะ ได้เป็น 2x ลบ2ส่วน1ก็ไม่ต้องเขียนก็ตอบ เรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นการหารการคูณยิ่งง่ายใหญ่ตัดได้เลย ขอไม่ทำการคูณให้ดู เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย ก็อยากให้เด็กๆทุกคนมีสติในการทำจากที่แม่พาทำไปแล้วนะคะเศษส่วนพหุนามไปย้อนดูคลิปได้ การหารโดยการตั้งหารยาวแล้วก็หารสังเคราะห์ไปย้อนดูคลิปได้ วันนี้ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้พรุ่งนี้เด็กๆโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ